ฝึกกำเนิดต่อสู้วันที่ 4 ฝึกฝนจิตไฟ ทำแต้มให้ได้มากที่สุดก่อนจะลาโรคสำหรับกิจกรรม ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับฝึกฝนจิตไฟนะในวันที่ 4 แล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยบอสจะมี 2 ตัวเลยนะ จะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวคอย <coughs> ออกแนว support นะครับ ซึ่งสภาพอากาศวันนี้จะเป็นอัคคีลุกลามนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในสนามเนี่ยหลังจากเราเล่นแล้วเนี่ยหรือว่าเราใช้รอบของเราไปแล้วนะครับ มีโอกาส 20% จะติดสถานะเผาไหม้นะ เรามาลองใช้ทีมแบบ full buff กันดูนะครับ ก็จะมี เบนจาม่านะครับ มีอ้วนไฟ มีมารอสูรนะครับ มีอาจารย์ใหญ่เสือล้วน มีเจี้ยงจูนะครับ แล้วก็สูตรขาว เป็นแบบ full buff ไปเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ <laughs> อยากลองใช้ครับ ใช้แบบทีมเดิมๆมาตลอดก็น่าเบื่อนะครับ ลองใช้แบบ full buff เป็นตัวละครที่น่าจะมีกันเกือบทุกคนเลยนะ full buff เนี้ย มีแค่เบนจาม่ากับอ้วนไฟที่จะ เป็น SSR หน่อย แล้วก็มารอสูรนะครับ นอกนั้นน่าจะมีกันเกือบทุกคน
野性的力量，
buff ครับ
三炮之势。
buff แบบจัดหนักจัดเต็ม
你会是很好的养料。
机关不尽，克敌不休。
接受圣洁的洗礼。
旋风急袭，
มา
破甲银，
灼烧之之爆裂吧！
ดีครับ แงกแงก แงกแงกครับ
机关不尽，克敌不休。
นี่ครับ ติดบาดเจ็บสาหัสไป แงกแงก
局势就此逆转。
抗拒火环。
ดูดโล่ดูดบัฟดูดไปดี อยากดูดก็ดูดไป ยิงครับ
暴雨梨花阵。
ยิง ใส่
极恶诅咒。
ตาสัญลักษณ์ไว้ ทัศนียภาพ
地狱魍魉，
นี่บัฟคีขึ้นมาครับ buff damage
我的脚步不会被阻挡。
ของน้อยแต่ก็มีนะ นี่ยิงไปเลย อันนี้จารย์ลองเล่นตาม top ที่เขาเล่นกันนะครับจารย์ไม่รู้ว่ามันจะเจ๋งยังไงนะ
如此，雷天还之。
แต่มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนี่ยมีของที่ต่างกันนะครับ
吹散一切阴霾。
ของที่ต่างกันคืออะไร ทั้งเรื่องของทั้งเรื่องวงแหวนทั้งเรื่องดาวนะครับ เราแตกต่างกันอยู่แล้วนะ เราจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาก็ไม่ได้นะครับ เล่นในแบบที่เราเล่นดีกว่า นี่ครับ นี่ buff จัดหนักจัดเต็มครับ ติดบาดเจ็บอ้าวไม่ติดไว้ ไม่ติดไม่ติด
暴雨梨花阵。
ไม่ติดหรอ
接受圣洁的洗礼。
ไม่ติดหรอ อาจจะทำ damage ได้นะครับ
力量，无尽火焰，四散燎原。
เป้าหมายเรา
化为灰烬吧！
นี่ buff damage ไปครับร้อนละอุ
上，
buff ทีมขึ้นมา
我三炮。
หลัวซานเผ่า บอกไว้ก่อนนะครับว่าทีมนี้อาจารย์ทำอัดคลิปเนี่ยก็คือ
你逃得掉吗？
damage นี่คือการเล่นครั้งแรกเลยนะ ไม่ได้มาลองใช้ลอง test นะครับ ลองดู top เขาเล่นกันแบบไหนก็เลยลองหยิบจับมาลองให้เล่นดูนะครับ
机关不尽，克敌不休。
ซึ่ง
治愈权杖，
ก็ถือว่าดีนะ
回应我！
落雨为乐。
ถือว่าดีนะครับ
化为灰烬吧！
ยิงครับ auto ไปเลยนี่ มาส่วน auto gauge นะครับ นี่ก็ auto ไปเลยหลวดสัมภา
暴雨梨花阵。
auto 4ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำ damage ได้มาก ยิ่งกว่าเดิมที่คิดไว้หรือเปล่านะครับ
群狼出击，我的脚步
หลวดซานเผา
不会被阻挡。
ติดบาดเจ็บสาหัสอยู่
局势就此逆转。
ตูม ตีเราไม่เข้าครับ ตีเราไม่เข้าเลยเหลือ51 turn ครับ จังหวะนี้ต้องรีบทำ damage แล้ว
当以雷
คุณต้องรีบจัดจานแล้วนะครับ
接受圣洁的洗礼。
让风
ทัศนียภาพ
吹散一切阴霾。
地 狱荒凉，
buff gauge ขึ้นมา จริงๆ buff เป็น buff damage ด้วยก็ได้นะ
三炮之势。
ซ้อนทับ3ระดับ
灼烧直至爆裂吧！
机关不尽，
มาดูดอะไร
克敌不休。
มาดูดอะไร auto แบบนี้เลยนะครับ แบบด้านล่างที่จารย์เล่นไว้เลยนะ มาสูตรเป็น auto นะครับ มา auto 4 อาจารย์ใหญ่ auto 4 เบญจมาศอ้วนไฟ แล้วก็ถังซานอาวุธลับเป็นอาวุธนะครับ
你的眼
น้องเจี้ยงจู auto 4นะครับ
背叛了
แล้วก็น้องสุดขา auto 1 อันนี้น่าจะเป็นทีมที่น่าจะหยิบจับกันมาเล่นได้นะครับ
极恶诅咒。
ถ้าใครว่าใครไม่มี เบญจมาศนะครับ ใช้เป็นเสี่ยวอู่ได้ แล้วก็ใครไม่มีมาเนี่ยใช้เป็น
暴龙击。
ทางด้านของออสการ์หรือว่าจะเป็นอันนิ่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำ damage ทำลายสถิติที่เคยทำไว้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้ ยัดไปเลยครับ
群狼出击！
上吧，罗三炮！
buff damage แต่ว่าน่าจะทำไม่ได้ถึง 295 ตามที่ได้กล่องของขวัญเสี่ยวอู่นะอาจารย์ว่าน่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ไกล
如此，
ไกลมากๆเลยครับ
当以雷。
接受圣洁的洗礼。
295
你逃得掉吗？
นี่ครับ buff ไปเลย อ้าวหมดแล้วครับ ได้ 243 ครับ ก็รวมเป็น 258 ถือว่าน้อยกว่าที่ทำไว้ตอนแรกเยอะเลยนะครับ สงสัยมันจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ก็เป็นทีมที่ทุกคนน่าจะมีกันได้หมดนะครับ อันนี้ไม่แนะนำรอบนี้ เพราะว่ารอบหลังๆเนี่ยอยากแนะนำทีมที่ทุกคนสามารถหยิบจับได้นะครับ หลายๆคนเล่นทีมเดิมๆอ่ะ ใครบอกเอ้ยจานแล้วจานเล่นทีมไหนได้ 270 ทีมเดิมเลยครับ ทีมเมื่อวานนี้ครับ แวนเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ แค่เราเลือกโจมตีเท่านั้นเอง เดี๋ยวจานลองใช้ทีมเซตนั้นดูกับเซตนี้ดูไหมเดี๋ยวลองใช้เซตปกติดูตีดูสักรอบหนึ่งนะครับ อ่ะใช้ทีมเป็นเซตปกตินะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็หวยหน้าวงแหวนเดิมเลย 1221 นะครับ หัวอู่ 1111 แล้วก็ ไม่เพิ่มแล้วเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูว่าจะเป็นยังไง หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จานแจ็คขอแนะนำร้านจูนปิโกแพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง 90 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมา ก็เพียง 220 บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาท เติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึงจูปิโกลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ มาลองใช้ line up เดิมๆดู จานตั้งใจจะทำทีมที่ทุกคนเนี่ยสามารถหยิบจับได้นะครับ แม้ damage มันจะไม่ได้เยอะ แล้วก็ใครไม่มีพายุเข็มเนี่ยใช้หน้าไม้จูเก๋อได้นะครับ มันแรงนะครับหน้าไม้จูเก๋อ เราจะ auto โจมตีที่หัวอู่นะครับ
从我好吗？
ไม่ติดอีกแล้ว ไม่ติด Chaos เลย โอ้โห ดวงทำด้วยอะไร
如此，当以雷霆还之。
接受圣洁的洗礼。
auto ครับ ล็อกให้เบนจาม่านะครับ แล้วก็ล็อกตีเฉพาะเสียอู่
破甲银，
แค่นี้เราก็พักได้เลยครับ นั่งดูครับ damage ทำได้แค่ไหน
爆裂吧！
บาดเจ็บสาหัส ติด3 turn ค่อยโชคดีหน่อย ไม่ค่อยติดอะไรเลยอะนะครับ เอาตรงๆ
如此，
รู้สึกเศร้าใจมาก
当以雷霆还之。
คือมันหวังให้ติดพวก บาดเจ็บสาหัสติดสับสน พวกนี้มันจะ buff damage นะ แต่ว่าไม่ติด <laughs> ไม่ติดอะไรเลย
暴龙击。
ไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ติดเราก็จ่ายสดดิ อะไรครับเนี่ย ยิงไปเลย ยิงไปเลย ฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนไปนิดนึง
你的影子已经背叛了你。
แผดเผา
为什么你不敢直视我？
บัฟ 30% ได้แล้ว ออโต้1ครับ หวยหน้า ยิงเลยนะครับ บัฟ 30% ได้ไวขนาดนี้ถือว่าดีมากนะ ปกติดวงไม่ค่อยติดนะครับ
回应我！
แต่บาดเจ็บสาหัสเราไม่ติดนี่ หัวหน้าไอหัวอู่น่าจะกัน แนวแบบ CC นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาเทสนะ อย่าไปซีเรียสฟิสมากมายครับ พลังจิตลดลงแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ยัง ทรงพลังอยู่ นี่สตันด้วยนี่ ติดบาดเจ็บสาหัสยังน่ะมันเห็นหัวใจแตกแวบๆ ใช่ไหม ดูใกล้ๆ
红颜千劫。
ก็ไม่ใช่อยู่ดี ติดสับสนก็ไม่ติด เดี๋ยวลองดูแบบนี้นะครับ ไอ้ตาที่เล่นแบบ bad bad อย่างเงี้ย มันชอบ damage ดีครับ ตาไหนที่บรรจงตั้งใจนะ damage ไม่ขึ้น เชื่อไหม นี่ครับ นี่ ไม่ติดใช่ไหม ไม่ติดใช่ไหม
治愈权杖，回应我！
ไม่ติดใช่ไหม ไม่ติดเนี่ยเอาตัวอื่นมาแทนได้นะ ถังซานย่าก็ได้นะครับ ถังซานย่าแทน หัวหน้าก็ได้นะ ถ้าหัวหน้ามันเอามาแล้ว
服从我。
มัน ไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ติด CC อ่ะ เอาถังซานย่ามาตีธรรมดารับความเสียหาย 40% ก็ได้ ถ้าใครไม่มีหวยหน้านะ จานอาจจะตีได้ไม่ถูกใจนะครับ ถ้าจานตีเองจานตีตัวกลางนะ แต่ว่าอันนี้จานลองตีตัวน้องมันดูนะครับ เขาบอกว่าตีน้องดีกว่า น้องจะตายแล้ว
极恶诅咒。
น้องจะตายแล้ว ยังไง เป็นพี่ปกป้องน้องได้ไหม ทำอะไรมาพ่นพงพ่นภัย หาพ่นไฟเหรอ
为什么你不敢直视我？
พ่นไฟเหรอ ยิงเข้าไป จะตายแล้ว
治愈权杖，
让风吹散一切阴霾。
แต่บาดเจ็บสาหัสไม่ติดต้องเปลี่ยนวงแหวนหวยหน้า ให้หวยหน้าทำความเสียหายเพิ่มขึ้นสถานะ สับสนเอา เฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนจะตายนะ
服从我。
เหมือนจะตาย เหมือน ยิงมัน รัวยิงมัน ฆ่ามัน เอาให้มันตาย เร็วๆ จะตายแล้ว จะตายแล้ว ยังไงครับ จังหวะนี้ ระเบิดไฟมาอีกที นี่ ตีติดมึน
以雷霆还
接受圣洁的洗礼。
ปั๊บเต็มที่ดอกนี้พี่ให้น้อง โอ้ย 255 ครับ บวก 15 ก็เป็น 270 นะ จะตีตัวกลางหรือตีตัวน้องก็ได้ ถ้า damage ไม่ได้เยอะมากตีตัวกลางก็ได้นะครับ มันติดบาดเจ็บสาหัสได้นะ งั้นเดี๋ยวจะลอง skip เล่นแบบไวๆให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวกลาง ตีด้วยตัวกลางนะ ก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห damage เท่าเดิมเป๊ะๆครับ 270 แต้ม ไม่ไปไหนเลยนะ แปลว่าน่าจะรีด damage ได้สูงสุดเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมเล่นรางวัลเก็บกิจกรรมของรางวัลต่างๆกันไว้ แล้วก็ได้ของรางวัลดีๆกันนะสำหรับวงล้อนะครับ ขอให้ได้ตั๋วกันเยอะๆ ได้ skin กันทุกคนเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย